안녕하세요. 우리는 SEONSU NAMJA 입니다 ก็กลับมาพบกับช่วง SEONSULOG กันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้พวกเราจะพาไปชมบรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของ Mind โฟร์ อีฟ นั่นเองนะครับ
เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter
ก็เดี๋ยวบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ไป let's go.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าร้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ป้ายร้าน เราจะพบกับ X Stand ของคนสวยขาของเรานะครับ พี่ไมค์วง โฟร์ อีฟ นั่นเอง Happy Birthday to you เอ ที วาย หรือว่าอาทิตยานะครับ นี่จะเป็นคาเฟ่แกลเลอรี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูป fan art นะครับ มีตั้งแต่รูปวัยเด็กเด็กหญิงที่ยา หรือจะเป็นรูปปัจจุบัน รูปนี้น่าจะเป็นในรูปชุดนักเรียนนะ รูป fan art เนี่ยก็จะเป็นรูปที่ถูกวาดโดยแฟนคลับนะครับ หรือรูปที่ถูกวาดโดย For Eye นี่ก็จะมีรูปพี่ไม้ด้วยที่ถ่ายริมทะเล หรือจะเป็นลุคที่ใส่หมวกสีแดงกางเกงยีนนะครับ ลุคเท่ๆ cool ๆ ลุคนี้จะเป็นลุคแบบบน stage นะ ตรงนี้จะเป็นรูปริมชายหาดนะครับ ซึ่งตัวพี่ไม้เนี่ยจะเป็นรูปการ์ตูนแต่ชายหาดเนี่ยเป็นรูปปกตินะ รูปตอนพระอาทิตย์น่าจะขึ้นหรือไม่ก็ตกเนี่ยแหละครับ ขอประทานด้วยนะครับ ประทานโทษด้วย ต่อไปนะครับก็เป็นพี่ไม้ใส่หมวกเบเล่หรือเปล่านะ พี่ไม้อยู่ที่ริมสวน รูปกับธรรมชาติ หรือจะเป็นลุคแบบว่าเท่ๆนะครับ ใส่หมวกชุดสบายๆเสื้อยืดนะครับ ต่อมาเป็นบริเวณชั้นสองร้าน Eattention Please ครับ เมื่อกี้จะเป็นรูปสะท้อนออกมานะครับ เป็นโปสเตอร์ของงาน แล้วก็จะมีรูปของน้อนนะครับ เป็นรูปเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยประมาณ ห้า รูปนะครับ เสื้อยืด Sea O'Clock นะครับ ซึ่งงานนี้เกี่ยวข้องกับทะเลแน่นอน บริเวณชั้นวางหนังสือนะครับ จะเป็น comeback แต่ละ comeback ของ โฟร์ อีฟ นะครับ อู้ลาลาครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น First Album ของ โฟร์ อีฟ นะครับ หรือว่าจะเป็น Trick or Treat หรือว่าจะเป็นข้อยกเว้น หรือว่า Exceptional นะครับ มีคำว่า My name is Lust ด้วย ตรงนี้นะครับจะเป็น ซี ดี photocard แล้วก็โปสการ์ดของพี่ไมค์นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น cup sleeve มาที่บริเวณกำแพงชั้นสองนะครับ เราจะเห็นพี่ไมค์ในลุคที่เซ็กซี่ขึ้นมาอีกนะครับ จะเป็นลุคที่อยู่ริมทะเลตอนเย็น หรือว่ารูปขวามือเนี่ยจะเป็นรูปที่ถูกถ่ายโดย Official หรือบางรูปเนี่ยก็ถูกถ่ายโดย Member โฟร์ อีฟ นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรูปโทนมืด รูปโทนขาวดำ ซึ่งพี่ไมค์เนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของวง โฟร์ อีฟ นะครับ ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วครับผม เกิดวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ซึ่งงานงานนี้จัดวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนาใช่ไหม ถือว่าจัดหลังวันเกิดพี่ไมค์นะ แต่ว่าระหว่างนั้นอ่ะ เห็นบ้าน for I หรือว่าทางโปรเจกต์เนี่ยเขาก็ได้ทำกิจกรรมดีๆ หรือว่าโปรเจกต์ดีๆมากมายนะครับ สามารถไปส่องในแท็กได้นะครับ เรียกว่าขอบคุณมากๆนะครับ ที่จัดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมา นี่ก็เป็นรูปที่ถ่ายโดย Official นะ นี่จะเป็นรูปรอยยิ้มของพี่ไมค์ผมชอบเซตที่เป็นรูปใส่หมวกแดงแล้วก็กางเกงยีนมาก มีความเท่มากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปขาวดำนะครับ นี่จะเป็นรูปโดยรวมของพี่ไมค์งานนี้นะทุกคน ก็ถ้าดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถกด pause ดูได้นะครับ เราจะถ่ายภาพรวมออกมาเป็นหลักนะ มีวาดเป็นรูปวาดแฟนอาร์ตก็มี มีคำพูดด้วย ใส่หัว หัวจะเป็นหัวไดโนเสาร์หรือหัวหมีนะ ดูไม่ออกเหมือนกันนะ นี่นะครับ ลุกริมทะเลมากมายจริงๆเลย ถัดมาเนี่ยจะมีรูปวาดอยู่ทางซ้ายมือนะ ตรงนี้เขาจะฉายภาพนะครับ Today is my birthday นะครับผม มีรูปเค้กแล้วก็รูปหัวใจเป็นรูปที่ถูกวาดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้อนตัวที่สองนะครับ เมื่อกี้จะเป็นน้อนที่ถือดอกกุหลาบข้างซ้ายและข้างขวาเนี่ยจะเป็นธนูยิงคิวปิด ยิงศรหัวใจนั่นเอง ตรงนี้นะครับเหมือนเราจะไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลย ซึ่งผมคาดว่ารูปพวกนี้ถูกถ่ายโดยพี่ไมค์นะครับ ซึ่งก็มีรูปปลากระเบน มีม้าน้ำ มีปลาการ์ตูน รูปปลากระเบนยิ้มนี่น่ารักมากๆ มีปะการังครับผม ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเองเลย หรือว่าเรามีพี่ไมค์เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทางคนสำคัญนะครับผม เรียกว่าเป็นรูปที่สร้างรอยยิ้มให้กับผมมากๆจริงๆนะครับนี่รูปปลากระเบนยิ้มน่ารักจริงๆ มีปลาการ์ตูนด้วย เป็นปลา Flying Dolly หรือเปล่านะ เมื่อกี้มี Finding Nemo มีปลาฉลาม ตรงนี้เป็นสิงโตทะเลหรือเปล่า ขึ้นไปนะครับ ทางขึ้นชั้นสามอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นเต่าทะเล แล้วก็ถัดไปนะครับ วงกลมสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย เป็นปลาโลมา ขึ้นมาชั้นสามเราจะเจอกับโปสเตอร์ของงานนะครับ Sea O'Clock Sunshine on My Mind นะครับผม ลงมาเนี่ยก็จะเป็นรูปริมทะเลละ เหมือนเราไปเที่ยวเวเคชั่นวันหยุดริมทะเลริมชายหาด มีคลื่นแรงๆซัด มีพระอาทิตย์ส่องนะครับ อากาศร้อนๆแดดแรงๆนะครับผม แล้วก็มีธรรมชาติมากมาย มีสัตว์น้ำ นี่นะครับ มีเรือด้วย ก็คือเป็นทะเลที่ผมว่ามีความเหงาๆนิดนึงนะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีโค้ด ซึ่งถ้าเกิดอ่านไม่ทันสามารถกด pause ได้นะครับ นี่จะเป็นท่อนร้องของพี่ไมค์นะครับ จากเพลงอู้ลาลานะครับ แล้วก็ Like a Prince ถ้าเธอจริงใจโชว์หน่อยได้ไหม Booty Bomb นี่นะครับ แล้วก็ exceptional นะครับผม Hello my name is Luz เรียกว่าเป็นมีความสำคัญมาก แล้วก็จะเป็นน้อนตัวที่สามนะครับ ผ่านไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปทิวทัศน์รูปวิวนะครับผม รูปธรรมชาติครับผม ซึ่งผมก็คาดเดาว่าถูกถ่ายโดยพี่ไมค์เช่นเคย ก็จะมีรูปตอนพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก คลื่นทะเล คลื่นเบา คลื่นแรงนะครับ ถัดไปนะครับ อีกมุมนึงเนี่ย จะเป็นรูปหัวใจครับ ซึ่งชั้นสามเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นรูปพี่ไมค์นะ แต่เราเนี่ยเหมือนได้ไปเที่ยวทะเลจริงๆเลยนะครับ เรียกว่ารูปเกาะก็มี ซึ่งทะเลแตกต่างกันนะ เป็นเวเคชั่น เป็นวันหยุดจริงๆนะครับ ก็เป็นงานที่น่ารักมากๆเลยครับ คือผมคิดว่ามันสื่อถึงความเป็นไมค์ได้ถึงทุกมุมเลยครับ ให้ความรู้สึกได้เหมือนไปทะเลจริงๆ อันนี้จะเป็นรูปน้องฉลามนะครับ อีกมุมหนึ่งของคาเฟ่นะครับ ก็จะเป็นรูปที่ถูกสื่อมาโดยทางตัวอักษรบ้างครับ หรือว่าจะมีรอยยิ้มของพี่ไมค์นะครับผม จะเป็นคำพูดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคำพูดที่ถูกส่งเข้ามาด้วย แล้วก็เป็นคำพูดของพี่ไมค์นะครับ ต้องบอกว่างานสวยๆ แล้วก็งานที่มีความหมายแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีผู้จัดโปรเจกต์ หรือว่าผู้ร่วมโปรเจกต์ หรือว่า for I ทุกคนนะครับ แล้วก็รูปสวยๆเนี่ยผมเพิ่งมาทราบที่หลังว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันส่งเข้ามาด้วยนะครับ ให้โปรเจกต์สำเร็จนะครับ นี่นะครับก็จะมีเรื่องสอนการ move on หรือว่านิยามเกี่ยวกับความรักนะครับ สำหรับใครที่มีความฝันเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยต้องลงมือทำนะครับ เพื่อความฝันของเราเนี่ยจะได้สำเร็จ นี่นะครับ คนเราชอบใครสักคนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพี่ไมค์ซึ่งสื่อความหมายที่ดีมากนะครับ เรียกว่ารอยยิ้มของพี่ไมค์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ และก็เป็นพลังบวกให้กับทุกคน ตรงนี้จะเป็นมุมอวยพรนะครับผม โพสต์อิทนะครับ ซึ่งทางซอนซูเนี่ยเขียนว่า เอช พี ดี นะครับ คุณทิยาพร้อมกับรูปยิ้มนะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของพี่ไมค์และแหละมาจาก ไอ จี พี่ไมค์จะมีทั้งหมด สาม แบบเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยถ่ายที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ด้านนี้จะเป็นทะเลตอนเย็น แล้วก็ลุคทะเลตอนเช้านะครับ เสื้อเชิ้ตขาวกางเกงยีน หรือว่าจะเป็นลุคแบบเซ็กซี่หน่อยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเชิ้ตขาวกางเกงยีนเช่นกัน ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะถ่ายที่ชลบุรีนะ เพราะพี่ไมค์เนี่ยเป็นคนชลบุรี นี่นะครับ รูปยิ้ม ก็จะมีมุมเผลอ มุมน่ารัก มุมมองกล้องนะครับ รูปนี้เป็นรูปเบลอ และด้านนี้ก็จะเป็นรูปกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน นี่จะเป็นน้อนตัวสุดท้ายของงานนี้นะครับ น้อนคริสต์มาส ชั้นวางหนังสือนะครับ ก็จะเป็นรูปพี่ไมค์นะครับ รูปแบบลุค ลุคสบายๆนะครับ แอบมีการเขินกล้องนิดนึง ถือว่าเป็นท่ายิ้มของพี่เขานั่นแหละ น่ารักจริงๆเลยครับ จะเป็นลุคเซ็กซี่ก็ได้ ลุคน่ารักก็ได้นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นรูปริมทะเลนะครับ รูปวิว แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ทางขวามือด้วยครับทุกคน ตอนนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ SEONSU NAMJA สั่งนะครับ ก็เซ็ตหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขนมกับเครื่องดื่ม เราจะได้ของแจกประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นคัพสลิปของงานงานนี้นะคะ ลงมานะครับก็จะเป็นของแจก Seaoclock Happy Birthday My อาทิตยานะครับ Sunshine on My Mind นะครับ ชื่องานโปรเจกต์นี้มีเทียนหอมข้างในด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับงานคาเฟ่วันเกิดของ Mind โฟร์ อีฟ ก็ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวซอนซู และสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเว็บไซต์ของพวกเราชาวซอนซูไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ งานคาเฟ่ต่างๆที่จะจัดขึ้นในแต่ละเดือน ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพวกเราจะแปะไว้ให้ และสำหรับวันนี้ 우리는 선수 남자입니다. 안녕.